จ๋าหลังจากที่เราทำกิจกรรม English for Fun กันไปเป็นที่เรียบร้อย รวมทั้งเราก็ได้ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรายังเหลืออีกหนึ่งกิจกรรม เราจะมาฝึกแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษกัน เด็กๆเห็นประโยคบนกระดานของครูบ้างไหมคะอ่ะมันจะมีประโยคสีม่วง อ่านว่า hello แปลว่าสวัสดี ซึ่งเป็นการใช้สวัสดีอย่างไม่เป็นทางการ ต่อไปประโยคสีส้ม My name is แล้วจะมีจุดจุดจุดอยู่ด้านหลัง ตรงจุดจุดจุดด้านหลังเนี่ยครูแป้งจะให้เด็กๆเนี่ยแทนด้วยชื่อจริงของตัวเอง ต่อไปประโยคสีน้ำเงิน My nickname is และตามด้วยจุดจุดจุดนั่นก็คือให้เด็กๆเนี่ยแทนด้วยชื่อเล่นของเด็กๆนั่นเอง ต่อไปประโยคสีเหลือง I am four years old เป็นการบอกว่าเด็กๆเนี่ยมีอายุสี่ขวบ ต่อไปไปดูที่ประโยคสีฟ้าค่ะ I am a boy I am a boy เป็นการบอกว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กผู้ชาย ต่อไปประโยคสีชมพูค่ะ I am a girl I am a girl เป็นการบอกว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิง อ่า เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไปเริ่มที่ประโยคแรกค่ะ Hello my name is My nickname is I am four years old I am a boy I am a girl เด็กๆ อ่านตามครูแป้งด้วยนะคะ ได้ฟังประโยคจากครูแป้งไปแล้วว่าเด็กๆจะต้องพูดประโยคว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวก็จะให้ฟังประโยคจากพี่อลิส พี่อลิสเขาเป็นนักเรียนจากประเทศอังกฤษ เดี๋ยวเขาจะมาพูดให้เด็กๆฟัง เด็กๆลองไปฟังกันดูนะคะ
Hello.
My name is Alyssa.
My nickname is Alice. I am four years old. I am a girl.
กันบ้างคะ หลังจากเด็กๆฟังพี่อลิสพูดแล้ว เดี๋ยวแป้งจะสมมุติว่าคุณแป้งเนี่ยมีอายุเท่ากับเด็กๆเลย ก่อนอื่นคุณแป้งจะพูดว่า Hello my name is อุมาพรทองปรอง My nickname is แป้ง I am four years old I am a girl ต่อไปแม่จะมีตัวอย่างจากรุ่นพี่ปีที่แล้วเนี่ยมาให้เด็กๆได้ดูเป็นตัวอย่าง พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
Hello, my name is นัทมนต์สุพิทักษ์ My nickname is จ๊ะจ๋า I am five years old. I am a girl.
Hello, my name is Chadarat Bunchit. My nickname is Gupgip. I am five year old. I am a girl. Thank you.
เด็กๆจ๋าเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้ฟังตัวอย่างจากรุ่นพี่อนุบาลสองปีที่แล้ว เด็กๆอย่าลืมฝึกพูดด้วยนะคะ แล้วใครที่สามารถพูดแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูแป้งด้วยนะคะ วันนี้ครูแป้งก็ต้องจบกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้ แต่เด็กๆอย่าลืมอย่าเพิ่งปิดวิดีโอของครูแป้งนะ เพราะในช่วงท้ายคลิปเนี่ยครูแป้งมีเพลงภาษาอังกฤษสนุกๆเกี่ยวกับตัวอักษรภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆได้ฝึกร้องเพื่อเป็นการทบทวนในช่วงที่เด็กๆปิดเทอม แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me?